ครับ
ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอ.รส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ เรื่องที่ 1 ตามที่กลุ่มกปปส.และกลุ่มนปช.ได้ประกาศว่าจะมีการชุมนุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 5 เมษายนนั้น เพื่อให้การชุมนุมเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย และป้องกันเหตุแทรกซ้อนต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ศอ.รส.ได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชา รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้ช่วยผู้อำนวยการศอ.รส.เป็นผู้รับผิดชอบในการประชุมเพื่อวางกรอบและแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัย โดยในส่วนของกลุ่มกปปส.จะใช้อัตรากำลังเจ้าหน้าที่ตามเดิมที่ปฏิบัติงานอยู่ ส่วนการชุมนุมของกลุ่มนปช.จะมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อดูแลการชุมนุม โดยจะใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารจำนวนทั้งสิ้น 19 กองร้อย หรือกว่า 3,000 นาย บูรณาการร่วมกันในการตั้งด่านตรวจคัดกรองบุคคล ยานพาหนะ และอาวุธต่างๆ และยังมีการจัดสายตรวจผสมตำรวจและทหาร เพื่อออกตรวจตาในพื้นที่ 3 เขตได้แก่ พุทธมณฑลสาย 3 พุทธมณฑลสาย 4 และทวีวัฒนา นอกจากนี้ ศอ.รส.ยังได้จัดชุดปฏิบัติการมวลชน เพื่อให้บริการด้านข้อมูลและการแพทย์ รวมทั้งชุดเคลื่อนที่เร็วสำหรับแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้วย อย่างไรก็ตาม ศอ.รส.ขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชน งดเว้นการเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มใดๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และขอเรียกร้องให้แกนนำทั้งสองฝ่าย จัดการชุมนุมโดยสงบ และไม่ยั่วยุมวลชนให้เกิดการเผชิญหน้ากัน เรื่องที่ 2 ในวันนี้ผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.ได้ชี้แจงเกี่ยวกับความเสียหายทางเศรษฐกิจของประเทศ อันเป็นผลมาจากการชุมนุมทางการเมืองของกปปส.และกลุ่มอื่นๆ โดยเฉพาะการชุมนุมปิดกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย โดยสสช.ได้ปรับลดประมาณการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจจากเดิมร้อยละ 4-5 เป็นร้อยละ 3-4 ซึ่งมีปัจจัยมาจากดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและนักธุรกิจที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง จำนวนนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่ลดลง และการชะลอการจับจ่ายใช้สอยของประชาชน และการชะลอการลงทุนของภาคธุรกิจ อันเนื่องมาจากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ทางการเมือง และความไม่มั่นใจในเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ การประมาณการนี้สอดคล้องกับการคาดการณ์ของหน่วยงานเศรษฐกิจต่างๆ ทั้งของภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือ ADB และศูนย์วิจัยกสิกรไทยเป็นต้น ซึ่งล้วนปรับลดประมาณการทางเศรษฐกิจของไทยลงเหลือไม่ถึง3%นอกจากนี้ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยยังระบุว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ 68.8 ซึ่งต่ำที่สุดในรอบ 149 เดือน นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2554 เป็นต้นมา เนื่องจากผู้บริโภคยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะความไม่แน่นอนทางการเมืองของไทยในอนาคต และล่าสุดบริษัท Japan Credit Rating Agency หรือ JCR ซึ่งเป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือของญี่ปุ่น ได้ปรับแนวโน้มความน่าเชื่อถือของประเทศไทยเป็นลบ เนื่องจากปัจจัยความวุ่นวายทางการเมืองที่ยืดเยื้อ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้น ศอ.รส.จึงมีความกังวลว่า หากการชุมนุมของกลุ่มกปปส.และกลุ่มอื่นๆ ยังยืดเยื้อต่อไป และวิกฤตการณ์ของความขัดแย้งยังไม่ยุติ ก็มีแนวโน้มว่าประมาณการการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทย ก็อาจลดต่ำลงจนถึงระดับติดลบได้ ศอ.รส.เห็นว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เนื่องจากส่งผลกระทบต่อประเทศและประชาชนในวงกว้าง ดังนั้น ศอ.รส.จึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายร่วมกันเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นโดยเร็ว เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ จึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from the Center for the Administration of Peace and Order, or the CAPO. Following the mass rally by the PDRC and the UDD group set for tomorrow, the 5th of April 2014, the CAPO has assigned Police General Worapong Sripreecha in his capacity as Assistant Director of the CAPO to be responsible for seeking solutions to provide security arrangement. Some 3,000 troops from police and military will be deployed to reinforce the existing numbers to carry out security tasks. Security checkpoints will also be deployed to screen the persons, vehicles and weapons. Patrol units will jointly be conducted by police and military in three areas, including Phutthamonthon Sai 3, Phutthamonthon Sai 4, and Thawi Watthana area. And teams of medic and mobile rapid units will also be deployed in case of emergency.
And given the overall situation, CAPO wishes to request general public to refrain from joining political rally with any groups of people for your own safety. CAPO also requests the leaders of the two groups to assemble peacefully and refrain from any confrontation. At the next point, the CAPO wishes to inform general public concerns economic impact from the ongoing political rally. Representatives from the Office of National Economic and Social Development Board, or NESDB, today reported economic impact from the prolonged political rally by the PDRC, particularly during the Bangkok shutdown. And clearly, the current political situation directly affects economic growth and countries' competitiveness. Economic growth was estimated to reach only 3 to 4% compared to previously estimated 4 to 5% due to decreasing consumer confidence index, a falling number of tourists, and delay in foreign investment due to political unrest. This speculation is in line with reports by both private and public sectors, including that of the Bank of Thailand, Fiscal Policy Office, Asian Development Bank, and Kasikorn Bank Research Center. And collectively, the GDP is estimated to reach the maximum of only 3%. And the Center for Economics and Business Forecast reports that Consumer Confidence Index has reached the level of 68.8, which is the lowest level since November 2011. And recently, Japan Credit Rating Agency, or JCR, has ranked the country's credibility to below zero due to the prolonged political rally. And given the overall picture, CAPO wishes to express our concern over the ongoing political conflict, which may affect long-term economic growth. CAPO also wishes to call for all parties to open dialogue to resolve political conflict for the country's best interest. And that's all for the today's CAPO meeting. And the next press conference will resume by next Tuesday, the 8th of April 2014. Until next time, goodbye.